เอาละกลับกันเลยนะผมวันนี้อยู่กับผมนาย AMcraf studio คลิปที่2การเล่น ROV กับคุณอิงนะผมก็ แม่วันนี้หมวดอะไรนะดูอใช่ไหม
ดูโอดูโอ
นะผมแล้วเล่นตัวอะไรเดีย
<laughs> carry เปิดมาเลยราวิลคุง
มันเล่นคนละตัวกันได้ใช่ไหมหรือต้องเล่นตัวเดียวกัน
คนละตัวได้คนละตัวได้มันไม่ใช่คนวอลใจเย็นพี่
งั้นกูเล่นแวนนะ
เฮ้ยโอ้จัดไปพี่ชาย
แวนฟาร์มนะบอกก่อน
ฮะ เดี๋ยวนะนี่นายคิดจะฟาร์มงั้นเหรอ
ใช่ ผมจะเล่นแวนฟาร์มนะผมไม่รู้มันเล่นเก่งหรือเปล่าของออกเองนะผมนะบอกก่อน
carry สองตัวมันไม่ work นะพี่ชาย
มันก็เล่นแทงไปดิซีเนียลไง combo ลองก็ได้ combo นะ เอาอ่ะคุณอิงเล่นซีเนียลผู้ตามคำขอจริงเด้อ
เราได้อยู่กับรายการขอมากูจัดให้เฮ้ย
สกายวอล์กเอ้ยมี
เฮ้ย
บัตรเช่าแวนด้วยแต่ไม่ใช้หรอก
ไม่เลยลูนแทงไปเลย
โอ้ยกูใช้รูเลือดอะแวนรูเลือด
โอ้โหแวนลุ้นเลือด นี่อย่าได้สกิ
สัตว์ ก็บอกก่อนนะผมเล่นไม่เก่งจากคลิปที่แล้วนะเดี๋ยวผมลงคลิปที่แล้วให้แต่วันนี้คลิปถ่ายวันเดียวกันนะผมแต่แค่คลิปที่ถ่ายที่หลังนะผมนะ
โอ้ หวานเจี๊ยบไม่มีคนฟาร์มไอ้นายฟาร์มไปเลย ดิน
มีกูฟาร์มคนเดียวเลยเนี่ย
น้ำ
เอามีกูฟาร์มคนเดียวจริงๆเหรอ
ไฟ
กูอยู่เราอยู่สายฟ้าใช่ไหม
ใช่ไปอยู่ไฟ
ทำไม มีกูฟาร์มคนเดียวอ่ะก็แทงเป็นร้อย เอาไงดีเนี่ย
แทงโหแทงกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 7 แทง7ตัว
กูเล่นดูกูมาถ้ากูเล่นโหมดดูโอไม่เคยเก่งด้วยดิ หายแล้วอิงชิบหายแล้ว
เฮ้ยไปเก็บคริสตัลก่อนไปเก็บคริสตัลก่อนไปเก็บคริสตัลนี่นี่นี่คริสตัลเนี่ย
อิง
ไม่เลย
ขอเธอ กูต้องเก็บ stack
อ๋อเราต้องไปฆ่าคนแน่เลย เอาก้อนไป
เก็บ stone แล้วเก็บ stack แล้ว ลาด
โอ้ยอย่าขอเถอะ
เอากูได้อะโทษที
ระเบิดโชว์เฮ้ย
โห
กลางนี่กลางมี
มดนี้ระเบิดการะเบิดกันมันเลย
ปัง
อิงใส่แล้วผมอิงใส่แล้วนะ
Feel the sun
โดนตาย มาแล้ว ultimate ใส่
เดี๋ยว ไอ้ชายหน้ามึงวันนี้ดิ โอ้โห
ไม่นะอิงกูโดนมีหน้าเล่นว่ะ อิงช่วยด้วย
กำลังไปไอ้นายถอยมา เฮ้ยอย่าทำเพื่อนคอย
แกทำเพื่อนค่อยอะไรวะแกทำเพื่อนค่อยเหรอ
อย่าทำพวกคอยเด้อเฮ้ยสูออกไปดิสู
มันจะฆ่ากูให้ได้วะได้นะได้นะ ulti กูมาพอดี
เอาได้แล้ว Feel the sun นะ
ulti กูมาพอดีเลย
ไอ้นาย Feel the sun ดิมันไม่ใช่ Feel the sun อยู่อะ
ไม่มีเหลืออีก3 วิได้ 2 1
อินครูซิชั่นไอ้นาย Feel the sun เลย
ไป โดนว่ะ กูมากับอิงมันโหดจริงๆเฮ้ยเฮียมันมีคนหลุด
แล้วคนอื่นล่ะ ไอ้นายไอ้นายนี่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 ปัง เอาแม่งเลย แตก
ไอ้โอมาวะอิง อิงโอมาอิง กูโดนตายแน่ เกือบตายเกือบตาย
ไม่ตาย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  ฉันขอสัญญาว่านายจะไม่ตายเฮ้ยไอ้นายถอยไอ้นายถอยไปเลยถอยไปเลย
ไม่ตายฮะช่างมันเถอะ
ตายหาชิบหายละ
อิงระวังนะหลบก่อนอิง
ชิบหายละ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 โอ้ยแอสันก้าคุง
อิง อาเซนก้าคุง <laughs> ทำไมต้องคุงวะ
ไปละจ้าอุ้ย
มันมีคนไหนเลือดน้อยบ้างอ่ะ อิงบอกเลยนะใครเลือดน้อยกูฟิวเลยตันไปให้
มันคือ section เฮ้ยนายโกเลมไอ้นายโกเลมเกิดไอ้นายโกเลมเกิดมาที่โกเลมเร็ว โกเลมเกิด เร็วไอ้นายช่วยกันตีโกเลมตีโกเลมตีโกเลมตีมันตีมันเข้าไป ตีมันเข้าไป
<laughs> last shot last shot เพื่อนตัวเอง กลางบวกเลยไหมบวกเลย
อู้อู้อู้
บวกเลยโอ้โห ultimate
อู้อู้อู้หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ultimate ultimate ระดับคิวอะ ยิงตายเหรอ
ขอให้สนุกนะครับ
ไอ้เหี้ยนี่
ขอให้สนุกนะครับ
ช้างหน้าไหมนะ
ไอ้เชี่ยนี่เฮ้ยนาย
เอออะไรวะตายเหรอตายเกิดวะตายเกิดวะอิง
เฮ้ยนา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 ยหยุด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 อะไรซึ่ง
กูตายเกิดวะอิงเอาวะ
เอาอะเอาลุยแม่งเลย
เล่นแม่งเลย เล่นแม่งเลย
กลางวงล้อม บอกแค่นี้แหละกลางวงล้อม
ช้างหน้า ช้างหน้าช้างหน้าตายดิเออช้างหน้าตายดิ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเทนเอาเทนเอาเทน
วิ่งไม่ทันมันวะเฮียแม่งเวล
เอาเทนเอาดิไอ้ เทนนี่ระเบิดเว้ยโอ้โหไม่เข้าบ่อไปแล้ว
ไม่กล้าเข้าบ่อ
ไม่กล้าเข้าบ่อไม่รู้ว่า
อาร์ตฟาร์มไม่ใช่
อ่ะฟาร์มดิฮะรอเลยเฮ้ย
มันมาว่ะมันมาว่ะมันมาว่ะ
ระเบิดเวลารู้จักเปล่าอ่ะ
ช้างหน้าช้างหน้า กูต้องเข้าระยะใกล้จริงๆอ่ะเออ damage จะได้แรง
ปังซึ่งไอ้นายไอ้นายอะไรฟิโลซันเลยฟิโลซัน
โอ้โหยิงวืดเลยอิง
ปัง
ผมเล่นแวนนะบอกก่อนคุณอิงเล่นซีเนียลใช่ไหม
ใช่ ซึ่งตอนนี้ซีเนียลแม่งไม่ได้คิวใครเลยโว้ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนโอ้โหเราอยู่ที่ระดับ3ว่ะอิงเราต้องระดับ1นะ
ไป
เราต้องที่1นะอิงนะ
ไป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 โลฟ้ามาแล้วไปอ้าว
เอายี่มึงหลุดเหรอเนี่ยมึงหลุดเหรอ
อ้าวเอานิ่งเอานิ่งเอานิ่งนิ่งนิ่งเอา
นิ่งนิ่งเดี๋ยว นิ่งของจริงแน่มึง
นิ่งของจริง
นิ่งของจริงนิ่งของจริง
เอาล้าพวกหัวล้าพวกหัวล้าพวกหัว ล้าหน่อยศาสตร์ล้าหน่อยศาสตร์ล้าหน่อยศาสตร์
เรียบร้อยอิง ดีมาก
เฮ้ยนายนายนาย
ฮะ
ตีพวกนี้กัน
เก็บ
เฮ้ยอีก 4 นาที
ทีว่ะ
เฮ้ยนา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 ย
มาอาซึนก้าอาซึนก้าอิงไม่ดิยิงไม่ดิอุ้ยเชี่ยตายอิงกูตายอิงกูตาย
กูก็จะตายไอ้นาย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยกูตายแน่กูตายแน่หนีก่อน หนีก่อนเลยให้มันข้านไป
เออ
ยิง ไอ้เชี่ยเจอมีหน้าไอ้สัสโคตรลวงร้ายเลยสัสเลย
วิ่งไป ยื้อไหวเปล่ายื้อไหว
ไหวอยู่ไหวอยู่อิงเกิดยังอ่ะ
มาแล้วมาแล้วไอ้นายไอ้นายไปเอ้า
เร็วดูได้เลือดอยู่ได้เลือดอยู่
เฮ้ยไง
มีตีดูดเลือดอยู่ไม่เป็นไร
ไปเลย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 บุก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 
เอาไอ้เหี้ยวิ่งติดไอ้สัตว์
เอ้าไอ้เหี้ยเกมจบเอ้า
อะไรวะ หลุดเหรอ
ปิง460
ไม่นะปิง
โอ้โอ้
ยิงใจเย็น
กูอยู่นี่
กำลังไปละ
อ้าเร็วโดนแกงแบงอยู่ <laughs> ผมโดนแกงแบงนะฮะ
ยิงไปแล้ว
เร็วเร็วเร็วกูถ่วงเวลาโอมาอยู่เนี่ย เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว เอาอะอิงเก็บหมดเลยอิงเก็บหมดเลย
กูถ่วงเวลา เฮ้ยนายนายนาย
เฮียช้างหน้ามาไอ้สัตว์ ยิงไม่ถึงฟิโลซันไม่ได้อีกไอ้เอ้ย
สามไม่ได้
เท นเอาเทนก่อนก็ได้
กูไม่ไหวกูไม่ไหวกูไม่ไหวนาย
ฟิโลซัน กูก็ไม่ไหวว่ะ
โอ้มาแล้ว
ยิง ยิงอิงระวังยิง
ระเบิดไอ้นายนายไหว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 
ยิงไหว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 เรียบร้อยตายดิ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  อะไรอ่ะตายดิ
ไม่ตายโอ้ย
โอ้มันไม่ตาย
ไอ้นายเราแซงเราแซงไอ้นายไอ้นายเราโดนแซง
มันไม่ตายโอ้บิเลีย ตายเรียบร้อย ตายเรียบร้อยตายสอง มากลับมานำแล้ว
บ่อยิงปะบ่อยิงปะบ่อยิงปะ
ไม่กูตีนอกบ่อ กูยืนตีนอกบ่อเว้ย
ไอ้นายคีซี่ไอ้นายคีซี่ไอ้นายคีซี่
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วกำลังไป
เฮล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  โอ้ยโอ้ยอะไรครับเนี่ย
เห็นแล้ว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  ไอ้เชี่ยตายสัตว์ตาย
มาดิมาดิมึงเจอ
โดนเอ็กเซนก้าไอ้เหี้ย
ไอ้นายเร็ว
เห็นแล้วเห็นแล้วจะตายหาไม่มาอุ้ยตายตาย้ตายไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหวอยู่
โอ ยตายคู่เลย
เดี๋ยวเราแก้เกมได้อยู่เรายังนำอยู่ ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองแล้ววะ
เราต้องไปที่หนึ่งกับที่สอง ไปต่อเร็ว
ยิงไปล้านแม่งเลยสัส ไ
ไม่ใช่ว่าได้นะ
ม่ได้หรอก
เฮ้ย
เราโดนเป็นเป้าหมายการโจมตีว่ะช่างมันเถอะ
เออใช่ ช่างแม่งดิเพราะเราน่ะ
ลุยแม่งเลย
ล็อกแม่งอยู่แล้ว
ลุยแม่งเลย
ลุย คิซี่
เอาคลิกซี่ก่อนแล้วกัน
คิซี่ก่อนเลยคิซี่คิซี่
คลิกซี่คลิกซี่คลิก ไอ้เชี่ยนี่
ไอเชี่ยนี่
กูเล่นในสังกาได้อิงตามคลิกซี่เลย
ปึ้งนี่แตก
รถบรรทุกเว้นผ่านนะผม คลิกซี่ตายยัง
ตายห่าไปแล้ว
60 วินาทีสุดท้าย1 นาทียิง
อีกหนึ่งนาที
ฆ่าช้างหน้าเลยฆ่าช้างหน้า
ฆ่าแม่งฆ่าแม่งตีเลยเปิดเกาะเปิดโล่ให้แล้ว
ช้างหน้าเลยเล่นมันเลยเล่นมันเลย ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยเล่นมันเลย
เอาลุยลุยแม่ง
เล่นมันเลย เออเล่นมันเลย
แค่นี้ไม่ไหวแล้วเหรอ เอาเปิดเวลาไอ้นายไอ้นายไอ้นาย ขอฟิโลซันหน่อย
ไม่มีว่ะ
ปังไม่โดนไอ้นายขอ นอกเกาะดิ
นี่ เอาดีมาดี ตีอย่างเงี้ยอะไรอิงเล่นมันเลยอิง
เฮ้ยเอ้ยไอ้นายบอกไม่ยิงเว้ย
ก็ใช่ไงเกมนี้บอกไม่ยิงแมตช์เนี้ยตีในป้อมได้เลย
แต่อยาก AFK
ไปกลางไป ยิงเตือนยิงขู่ไอ้สัตว์ โดนว่ะแต่ไม่ตาย
นี่โดนอีกว่ะ
10 วิสุดท้ายฆ่าคิกซี่ตัวเดียวก็ได้แล้วเนี่ย
เออค่ะ ไปเลยไม่ต้องฆ่าแล้วเว้ยเราน่ะที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเว้ย ฆ่าช้างได้ตัวนึงไม่ทันไหมทันไหม
ไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันจะตายด้วยเออ
กูได้กรอบ
ชนะว่ะ
กูได้กรอบสะท้อนพอดีอ่ะ
ชนะว่ะอิง ชนะครับผมนะสตาร์ป่ะ
อ๋ออย่าไว้เฮ้ย carry สองตัวแม่ง เออปั่น
<laughs> คราวนี้จะได้รู้ว่าช้าเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะย้อนแม่งเล
เออ
ยนี่แหละฟิลเดอร์ซันทั้งคู่แล้วมึงเออ
ครับผมนะ
เดี๋ยวนะถ้าไม่เล่นตัวซ้ำได้อะ
ฮะ
ถ้าไม่เล่นตัวซ้ำได้แบบ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยไงมึงเอ้ย
legendary ว่ะ
โอ้โหแล้วมึงดูของกู
เหรียญคูณ2นะผมเก็บเงินไปเยอะๆซื้อตัวละครผมเวล10เองนะบอกก่อน ของออกเกมนี้ผมมั่วของเองนะผมบอกก่อน คือไม่รู้ผมไม่มีเทคนิคในการออกของนั้นนะออกของแม่งมั่วๆไป
ถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยพี่ครับช่วยแนะนำของหน่อยคุณจะตอบว่า
ไม่รู้แนะนำ ของไม่เป็น
Do you know the way <laughs> เฮ้ย
นี่อะไรเนี่ยแมวออก
นี่มานี่ดึงไปแล้วไป
เชื่อมต่ออีกครั้งโอเค
สอง carry สอง carry
ช่วยนายด้วยไม่ได้ไปนะมันเต็มแค่2ลืม ช่างเถอะ
อ๋อ
สีม่วงแล้วเหรอ
อันเดิม อันเดิมเลย The sun shower
เล่นแวนนะ carry 2แม่งเลยอิง
It's sun shower in Limit Bitch Limit Bitch
คราวนี้กูเล่น คีดีกว่าอิง คราวนี้กูเล่น คีดีกว่า อิง
นาย นายดอนออกอะไรเอ่ยเป็นริวทู
เออกูเล่นงั้นกูเล่น เดี๋ยวกูเล่นคีด้วย กดแล้วนะโอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเปลี่ยนเซตก่อน
มีบัตรเช่าอ่ะอิงบัตรเช่า
เป็นเซต
skin เอาป่ะ
นี้บัตรเช่า
เอาดีป่ะบัตรเช่า skin
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไปเลย ไปเลยสอง carry นี่แหละ ฟิกกอง flicker ไม่รู้จักโว้ย
ฟิกเกอร์ไม่รู้จัก นะครับผมนะ
คำว่า flicker คืออะไร บอกกูที
ก็2แมตช์ก็จะประมาณสัก20 นาทีนะตอนนี้11 นาที
โอ้คลิกซี่3 บาท
ที่3
คลิกซี่3 บาทอุมาหลอด เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันเอาตัดป้อมมาทำไมอ่ะ
นั่นดิ
ตัดป้อมมาทำไม
นั่นดิ
สองตัวเลยสองบ้านเลย มาหลอดกับเซนยาตา
มีป้อมเหรอแบบนี้มีป้อมเหรอ
กับ มาหลอดกับเซนยาตาเอ้ยไม่ใช่นี่หว่า
บายเรามายิงมา
Get milk
เดสแมท
ไม่เลยนายกูเอา skill
ผมแวนเหมือนเดิมนะผม
พิซซ่า
เราอันนี้เราต้องเล่น safe ๆหน่อยเพราะเราไม่ใช่แทงนะยิงนะ
ใช่ สักพัก <laughs> คิวรัวๆ เฮ้ยตรงกลางมันเจอกันวะนาย
กลางเจอกันเราเริ่มหลอยแล้วหลอยแล้วเฮ้ย
เฮ้ย ปัง
ของลอยของลอย ยิงยิงรัวยิงรัว
แตกหนึ่ง
ยิงเราเริ่มเราลอยเราลอยเราลอย
ลอยลอยลอย ลอยรัวๆเอา แตก เอาที่สามเลย นี่ที่หนึ่งเลยว่านาย ไม่เลยไม่เลย
เฮ้ยมาสองคนไม่โคตรโดดเลยว่ะ double kill ว่ะอิง
เอาเทนต่อดิอุ้ยอุ้ยไอ้นาย
เชี่ยเทนอุ้ยเชี่ย แทงสองไอ้สัส
Help me Help me
อิงหนีกว่าเลยอิง
Help me
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่ ชิบหายแล้วกู
ไอ้นาย
โดนอิงกูโดน
กูกระโดด
ชิบหายแล้วไอ้สัตว์แทงไม่ได้แทงหนีเทนก่อนเลยกูอะ มีเทนจะตายเฮียเอ้ยเฮียคิกซี่ไม่นะกูผิด
ทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้วออกตีสายฟ้ามั้ง
skill ทำไมกูไม่เอาบันตีแล้วเนี่ยกูเล่นพลาด เพราะกูว่าผิด
เดี๋ยวนะ เฮ้ยไม่โดนวะ
เปิดมากูจะตายแล้วอิงขอเก็บเลยก่อน
พร้อมกันเลยวะ คิกซิด แค่นี้ตบกันนาย ศึกชิ้นนี้ตบกัน เดินไม่ได้ไอ้นายช่วยด้วย
ไอ้เชี่ยฉีดซิซี่สัตว์อิงมานะอิง มาแล้วกูมาแล้ว
ไหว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 มานี่มานี่มานี่
มาแล้ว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 ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว จับใส่เดียวเลยสัตว์ไง
แตก ใส่เดี่ยวแม่ง
คิกซี่หลุดเหรอหรือยังไงอ๋อเดินอ่อยเดินอ่อยอ่อย
เดินอ่อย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 นี่โดนพวกกูอ่อยไปเลย
อ่อย ไม่หลงกลหรอกน้อง ไม่หลงกลหรอกตายหาอิงกูตายเกือบตายแล้วอิงหนีมาก่อนไม่นะอิง
หนีไม่ไหววะ
จะตายหาแล้วกู
ขอโทษทีว่าเพื่อนจะฟิลซันมีสองนัดเอาไงอ่ะ
เออกูมีนัดหนึ่ง
กูมีสองนัดนะบอกเลย
มาสู้กันอยู่ช่องกลาง
ไอ้นายเก็บได้ไป เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ยเสียงฮอไอ้เหี้ยเอ้ย
น่ากลัวชิบหาย เกือบโดนเฮ้ยโดน
โดนใครสักคนอ่ะฮอบินผ่านไอ้เหี้ย
เชี่ยแล้วเอาอ่อยอย่างนี้เอาเสร็จดิเอาอ่อยอย่างนี้เอาเสร็จเอาเสร็จเสร็จเสร็จนะเสร็จนะเอาตายนะเอาตายเอาตายนี่
เอามาหลอดเหรอมาหลอดมาไหมอะมาหลอด
เอามาหลอดมาไหมอ่ะ
มาหลอดมาตายเหรอฮะเปิดหัวร้อนตีทำไมอะ
เอา เปิดหัวร้อนเลย
เอากระโดดใส่เหรอกระโดดใส่
ฟิลเดอร์ซัน
ตายไปเอง ไม่อะไรไม่อะไร
ที่เก้าเฮ้ยเราที่หนึ่งแล้วนะ
เออเหมือนกันอีกทีมมาหลอดก็พอๆกับเรานะแต่เรายังนำอยู่
ใช่ โอ้โหอีคิกซี่มา
อิงระวังนะอิงระวัง
รั
ตีให้มันเลือดเหลือน้อยเลยไหวป่ะ
น ไม่ไหวแล้ว ไฟไม่ไหวแล้วหรือว่าไหววะ ปัง เอาอีคิกซี่นี่ก่อนเลย
อิงไม่ไหวป่ะ อิงคิกซี่ตายจะมาหลอดมาหลอดน่าจะไหวมาหลอดอะ ไหวมั้งไหวมั้งเนี่ยไหวมั้งเนี่ยกูห้าวห้าวจัดเลยตอนเนี้ย
โอ้โหเรามาสะต่อเลยของถูกๆเราไม่ออก
ไม่ไหวว่ะอิงจะไหวป่ะเนี่ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมาสองไม่ไหวหนีเลยกู หนีแบบติด
ไป
speed เลยอ่ะ
นี่โดน
โดนใครอ่ะโดนใครอ่ะ
เมื่อกี้โดนขึ้นเสียงโดนอยู่
ก็รู้อยู่ว่าโดนใครอ่ะ
ไม่รู้ยิงมั่วๆดันโดนอ่ะ คิกซี่เจ้าเก่าไหม
เอ้ยเหี้ยสองนัดเลยไป
คิกซี่เจ้าเก่าไหม โอ้โหเจ้าเดิมเจ้านี้เลยเนี่ยเจ้านี้เลยเนี่ยเจ้านี้เลย
เจ้าเก่า double kill ไหม
ขอสองเลยนะกันนะน้องพับขอสองอ่ะรู้จักว่า
ย้อนว่ะ มึงดูศพคิสซี่ตายดิ <laughs> สองตัวเลยเหี้ย
สกิซี่สกิซี่
คือเรายังนำเอ้ยเราไม่ได้นำแล้วว่าอิง
มันบวกอยู่ไหน
อะไรกัน
เฮ้ย
4 นาที
เฮ้ยเห็นมา
เทนไถมึงไถมึงไถ
มึง
เปิด skill หัวร้อนตี
ตีอะไร
เอ้ยกูตายไม่นะ
แตกหนึ่งไอ้น้อย
ฆ่ามันซะอิงไม่นะอิง
โอ้มาหลอกแม่งหัวจังวะ
มันรอโทร
มาหลอกอะไรวะ
ออกจอก่อ ออกรองเท้าอันเดียว what the fuck ออกรองเท้าอันเดียวหัวขนาดนี้ what the fuck ฮะ
นายไป แวบ เฉียวดาบไป
โดนแต่โดนหรือเปล่าไม่รู้
ให้โดนนะ
ไอ้เหี้ยมีทีมหลงไอ้สัตว์
เอาหลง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 เอา เฮ้ยโอมาจะตายแล้วนะ
ยิงระวังยิง
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
มีทีน่าไอสัตว์พระไอ้เหี้ย
พระไอ้พระเวน ไอ้พระเวทนา
พระเวทนา
อ้าว
ตาย
อ้าวยีดีเรานำเอานาย
เอาว่ะ
ระวังมาหรอก
มันต้องเล็งเราแน่เลยเว้ยแต่เลือดเราน้อยแล้ว
กูตายแล้วกูตายแล้วไอ้นาย
เชี่ยตายแล้วเอ้ยยิงกันติไม่ทัน เมื่อกี้กำลังกดเลยมันคิกซี่ตีกันเองว่ะ มันคิกซี่ก็โดนลุมถึง
กูทนไม่ไหวแล้วนาย
ทำไม ออกจะออกอะไรอะเพื่อน
ไฟเร็วทูด
เซลูทูธคืออะไรวะ เฮ้ยอยากเห็นมาหลอกไม่สู้กับเทนว่ะ
ลัดเคาะไปเลยไอ้มาหลอก ขออีกเม็ดดิรู้สึก ไม่พอใจอย่างยิ่งอ้าวนิ่งอย่างนี้นิ่งอะ
ซึ่งอย่างนี้เสร็จโจรดิครับ
อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ย
เอาเชี่ยตายห่าสัตว์
เอา
ไม่นะ
แตกมาหลอกแตก
อิงจัดการ
คิกซี่ทีซี่แตกเฮ้ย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 
อีกคิกซี่ตัวหนึ่งระวัง ไม่นะคุณยิงโคตรโหดเลยเล่นจอเนี่ย
โหที่เราก็ตายไป5 ตัวนะคืออะไรวะ
ตายสี่ไอ้สัตว์ ไม่นะยิงกูรับไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่ต้องรับหรอก
อีกประมาณ2 นาที กูมาเสริมทัพแล้วเสริมทัพ
เสริมครับ เฮ้ยนายถอย
ขออยู่แต่มันตันอะ
แตก เฮ้ยเราโดนล็อกแล้วนาย
เหมือนกัน ล็อกเหมือนกัน
ล่างมีล่างมี คิกซี่มา
ระวังระวังระวังกูตาย
โดนตันละเอ้ยตาย
ไม่นะ
เมื่อไหร่ไฟโลตูสจะได้วะ
แต่เรายังนำอยู่นะไม่เป็นห่วง
24 ตัว
24ตัวฝั่งที่2 18ก็ยังนำอยู่เยอะอยู่อะ คิกซี่มาหลอดต่อยกันเองนะแต่ดูดิ
เออ เนี่ยคือกูคือ
คิกซี่ยังห้าว
อ้าวมาอย่างนี้เลย เม็ดที่หนึ่ง
เมตรที่ 2 อิงลาดได้ว่ะ
เม็ดที่สอง เฮ้ยรัดได้เหรอ
อิงลาดได้
เฮ้ย
ลาคิกซี่ได้เฮีย
เฉยไม่บอกนาน
ก็เฮียเลย
นานี่ไอ้นายเอาเลย
มีหน้าอย่างนั้นเหรอ
เอาเลยไอ้นายเอาพวกมันก่อนสิ อีก 60 วิ
60 วิ 60 วิ
ยังไงก็ชนะยังไงก็ชนะ
ยังไงอะยังไงอะยังไงแล้วไงแล้วไงแล้วไง
ยังไงแล้วไงแล้วไง
แล้วไง ก่อตายเกิดอะไม่น่าใช่ ยิงข้าว่ะเอาว่ะ คลิกซี่คลิกซี่
โอ้ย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 ลูกเอ้ย14ตัว มึงกี่ตัวนาย
กูฆ่าได้9ตัว
กู14ตัว
อิง MVP ว่ะ เอ้ยสัตว์เอ้ยไม่นะ
ไปเลยไม่เลยซอยอีก
กูตายเกือบตายอิงฆ่ามันให้ได้ฟิโลซอน
ไม่มีหมดมึกหมดวะ
มึกหมด มือโหดรถมึงมือรถมึงมือหด
เฮ้ย
ตีในบ้านเลยตีในบ้านเลย บ้านบอมมายิงบ้านด้วยบ้านไม่ป้าบอมมายิงบ้าน
แตก โอ้โหเมื่อกี้ไม่มีหัวเราะใส่ด้วย นี่เลยขอสร้าง damage ก่อนตาย เอาคิกซี่ตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
แตก
อีกนี่มาหลอดดันปะ ได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะตายว่ะ
ไม่ทัน เฮ้ย กูได้17ตัว
ได้10ตัวฆ่าเยอะกว่าตัวหนึ่ง
ฮะ17ตัวเลยนะ
ฆ่าเยอะกู7ตัวพูดผิด เอาว่าหามาว่า สามยอ
นี่แค่ไหนนะที่กูไม่จับลาวิล
สักตาเปล่า3ตาไปเลย
เออไป
3ตาไปเลย
คนดูบอกหนาวหนานี่ มึงอัดคลิปอยู่ปะเนี่ย
อัพอยู่20 นาทีแล้วตาละ10
อ๋อ
นาทีอ่ะ
30 นาทีเหรอ
ก็คลิปกูก็ลงประมาณนี้แหละคนเพราะกูไม่ลงคลิปนานเป็นเดือนเป็นปี
ไม่ไงลงคลิปที
อยากให้ผมลงคลิปก็ลงแล้วไงแต่ผมไม่ได้ลงมาครับแล้วผมว่าคุณเทพเขากลับไปแล้วนะฮะ แมปส่วนใหญ่จะอยู่กับคุณเทพนะผมนะ คุณนายคนนี้ซอก็ไม่ได้มาเล่นด้วยแหละฮะ เชื่อมต่อครั้ง จะได้มากเลยอะฟรีนะเมียคิริโตะเนี่ย
เฮ้ยใคร เดี๋ยวอีกแค่นั้นแหละ
120 นาทีไม่มีใครกล้าเล่นแล้ว
ไม่มีใครกล้า
ไม่มีใครกล้าเล่นเลยอ่ะ
เลยขนาดนั้นเลย
พระเจ้าอ่ะ เรียกผมว่าเอมครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ขนาดนั้นเลยอ่ะ
มันกลัวอะไรกันวะ
ไม่ได้กลัวกูหรอกนะ กูมันกากนะ
อีก6 วิละ อะไรกันเนี่ย30 วิ
คุณสวัสดีครับพี่น้อง หาที่วิเร็วไม่ใครกล้าเร็ว
ผมมีแต่พวกกระจอกทั้งนั้นเลย
ลองเล่นโหมดอื่นกันสักตาไหม
ก็ได้นะ
โอเคกดกลางบาดออกเลย
ออกตั้งนานแล้ว
โอเคผมตอนนี้ก็เราจะลองเล่นโหมดอื่นกันแล้วผมเล่นโหมดอะไรดีอ่ะ เล่นโหมดอะไรแล้วก็ชนะทุยทุย
ได้มันมีหมดหนึ่งอะที่กูอยากจะนำเสนอ
อะไรวะ ตัวเหมือนกันน่ะ
ไม่ใช่ โหมดเนี้ย แบนฮีโร่
เอาสิมันเลยอ่ะอยากเล่นอยู่ แต่คนต้องครบอ่ะ เนี่ยนึงมีกล่องจดหมายมาแล้วผมรับทั้งหมดเลยนะผมนะ ดูของ
เดี๋ยวนะแบรนด์ของมันที่รู้ๆว่ามีอันนี้ มีอันนี้
แล้วก็นี่
แล้วก็มี ฮิรุอี้อีกหนึ่งตัว มีฟิลเล่นมีฟิลเล่น มีใครว่าตัวที่มันดูน่ากลัวน่ากลัวหน่อย
เราเปิดคลังโอเคเราตัดคลิปตอนที่เราเข้าเกมมาเลยนะ
มี เดี๋ยวนี้ไอริ
โอเคตอนนี้เราอยู่กับโหมดอะไรนะผมนะคุณอิงนะ
โคนวอเดอะซีโคนวอครับผมซึ่งตอนนี้กำลังชวน ยูริกมานะฮะ
คุณยูริกคือเพื่อนของคุณอิงเองที่ห้องของตอนที่โรงเรียนนะครับผมนะ
ไอ้ปักหาลิกไม่มาช่างแม่ง
โอเคกดเริ่มเลยครับผมนะ
ทิ้งแม่ง ทิ้งไอ้ลิกนะฮะเราก็ลืมชื่อไอ้หาลิกไปได้เลย26วิโอเคไป วิดพื้นแม่ง
นะ
วิดพื้นรอได้เลยมาดิ
<laughs> มึงวิทย์ได้แต่กูวิทย์ไม่ได้ไงมึงเข้าอะไรนะ
200แล้วก็กูไม่เป็นอ่ะ
200 นะ แต่ถ้าเป็นคุณเอซเข้านักศึกษาวิชาทหารนะผมก็คือรอดอแหละ ก็กองร้อยแหละนะ ขอวิดพื้นได้นะผม
แล้วมันมีวิชาพละที่มันต้องให้เรียนกระบี่อ่ะ มันจะมีก่อนเรียนก็คือจะมีการออกกำลังกายอ่ะคือถ้ากองเขาออกไปเมื่อไหร่อ่ะความที่หายไปบวกไม่จะมา ก็คือถ้ามีตอนเนี้ยมีท่าที่ออกไปคือท่าแพลง
รอนานอ่ะ รอนานว่ะ
มีท่าแพลงท่าเตรียม และที่ผมคิดไว้ถ้าผมออกไปอ่ะไม่พุ่งเหลาก็
โอเคก็ตอนแรกก็จะเล่นอยู่แต่มันไม่มีรีโมทอะไรจะเล่นแล้วก็สำหรับคลิปนี้ชอบกดไลค์กดแชร์กันนะครับผมนะฮะไปแล้วบ๊ายบาย